แม้มหาสมุทรแห่งความวุ่นวายทางโลกจะโหมกระหน่ำรุนแรงสักเพียงใด ก็มิอาจสั่นคลอนความสงบเย็นที่หยั่งรากลึกอยู่ณดินแดนศักดิ์สิทธิ์กลางผืนป่าแห่งนี้ได้ ณที่แห่งนี้เปรียบดังหลุมหลบภัยทางจิตวิญญาณ ที่ซึ่งความร่มรื่นของแมกไม้และร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาได้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว พระมหาธาตุเจดีย์ศรีบุรีรัมย์ตั้งตระหง่านเสียดฟ้าดุจประภาคารแห่งธรรม ท่ามกลางป่าชุมชนที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของอำเภอบ้านด่าน และในอ้อมกอดของป่าผืนนี้ ยังเป็นบ้านที่ปลอดภัยของฝูงนกยูงจำนวนมาก ที่เดินอวดโฉมรำแผนหางอย่างอิสระเสรี เป็นภาพที่งดงาม ราวดังป่าหิมพานต์ที่สัมผัสได้จริง วัดเกาะแก้วธุดงคสถาน หรือวัดระหานอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์คือสถานที่ซึ่งศรัทธาได้หยั่งรากลึกลงในผืนดิน ภายในองค์มหาธาตุเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นหลักชัยให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้และชำระล้างจิตใจ ที่นี่คือบทพิสูจน์ว่า ท่ามกลางโลกที่หมุนเร็วอย่างบ้าคลั่ง ยังมีมุมสงบที่กาลเวลาเดินช้าลง เพื่อให้เราได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจนขึ้น